มีการหยิบหยิบสามเลยนะทุกคนดูขนาดเอาส้มขึ้นไปให้ไปให้ท่านฤาษี พี่ยมยังแบบ
เออดี
ยังเอามาอีกลูกหนึ่งอ่ะ
เออนี่ท่านท่านฤาษีเขาให้เรานั้น
ไป
เขาน่าจะเสกมาละ
เอ๊
เอาก็นั่นนี่ดีกันนี่ นอกก็
ดังนั้น
ย่อเยอะ
ให้คนนี้
เขาบอกให้มารอนี่
ผมครับท่านฤาษี
บอกกันมีบ่
น้องนันดูน้องทาสันนุ่ง
โอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมซูมซูมให้นะ คือแบบขึ้นไปกินอะไรข้างบน ข้างบนนู้นทาทาน ดูทุกคนต้องทาทานแบบ นี่นะ แบบผมซื้อขนมมาให้นะแบบขึ้นไปกินกันข้างบนเลยกินเลยกินเลยกินเลย
ถือให้ถือให้กินเลย ยืดจริง
แล้ว
มากี่ก็ได้พูดตาเกียนี่
ก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็ น้องพิมพ์เนี่ยได้เดินทางมาป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะจากคลิปที่แล้วเนี่ย น้องพิมพ์จะมาหาท่านฤาษีแต่ว่าโดนโจรป่า ซุ่มทำร้ายนะคะแต่คลิปเนี้ย ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ น้องพิมพ์เนี่ยมากับน้องนันเนี่ยเราเตรียมอาวุธมาพร้อมเลยนะคะเพราะเราเอามาเพื่อป้องกันตัววันนี้น้องพิมพ์ก็เอาผลไม้ แล้วก็ ขนมมาด้วยนะคะน้องพิมพ์มากับน้องนันนะคะ
ก็สวัสดีครับน้องนันทาพิสุทธิ์นะครับผมนี้นะก็ได้เตรียมผลไม้แล้วก็ส้มแล้วก็ขนมให้น้องทาซานกับพี่ยมนะทุกคน นี่นะเราก็ได้ซื้อเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็เราจะเริ่มเดินทางกันเลยเนาะ
นี่นะผมผมก็ลืมแนะนำนะครับผมว่าผมมากับพี่พิมพ์นะ ทุกคน นี่นะวันนี้เรามากันสองคนนะ ลืมแนะนำพี่ผมไปเลยนะผม นี่นะพี่พิมพ์ของเราเองนะผม
ไปทางไหนนะ
เนี่ยอะไรเงี้ยพี่
เนี่ยหรอ
นี่นี่
ไม้มันก็หล่นทับ
คือแบบอากาศร้อนมากเลยนะผม พี เอฟ ซี แดดแบบ จ้ามากเลยนะผมพี่ซี คือแบบอากาศร้อนอ่ะ บอกไม่ถูกนะ ไม่รู้ว่าวันเนี้ย ฝนจะตกหรือเปล่านะช่วงเย็นๆเนี่ยผมว่าน่าจะตกนะเพราะผมดูสภาพอากาศนะถ้าอากาศมันร้อนมากก็ ช่วงเย็นฝน ก็จะตกตลอดนะพี เอฟ ซี ก็ผมก็ไม่ได้มาหาท่านฤาษีแล้วก็น้องทาซานกับพี่ยมก็นานแล้วนะ พี เอฟ ซี ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาส วันนี้ก็เลยแบบ คิดถึงน้องนะแล้วก็ได้ ซื้อผลไม้แล้วก็พวกขนมมาให้น้อง ทีเดียวไปเลยนะผมทุกคน ไม่รู้ว่าน้องตอนเนี้ยทำอะไรอยู่ไม่รู้ว่าสนหรือเปล่านะก็วันนั้นที่มาหาน้อง แต่ไม่เจอน้องนะเจอแต่ท่านเอ้ย ที่มาหาท่านฤาษีวันนั้นอะ ก็ท่านฤาษีบอกว่าให้น้องทาซานกับพี่ยม กลับมาหาท่านเข้าได้แล้วนะกลับมาหาท่านฤาษีได้แล้วนะครับผม ก็น้องก็ได้กลับมานานละ เป็นเดือนแล้วนะผมทุกคน ก็วันนี้ก็ได้กลับมาหาน้องอีกครั้ง ก็ดีนะ นี่นะ คือแบบน้ำก็ใสมากเลยนะผม
เสียง เสียงนกร้อง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ที่เอ้ยนั้นได้ได้ยินเสียงมันน้องทาซานเลย
ไปเดี๋ยวเราเดิน
ไปไป เดี๋ยวเราต้องซื้อ
ตอนนี้ได้ยินเสียงน้องทาซานกับพี่ยมเล่นอยู่กัน นะครับผมทุกคนมันเสียงดังมาจากข้างหน้านะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มจะถึงแล้ว อีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะผม ไปเดี๋ยวเรารีบ รีบรีบฝีเท้า อีกหน่อยนะก็เจอน้องกันละ นี่อันนี้ผมเริ่มได้เจอ น้องทาซานแล้วนะผม พี่พิมพ์เดินมาเร็วๆ นี่ น้องทาซานเล่นน้ำอยู่
那这个黑的么？
ทาเลซีสวัสดีครับ
没，大你
ทาซาน
阿鲁伊呀。
น้องนั้นเราไปกลับท่านฤาษีกันดีกว่านู่น
ไป ทาซานนี่
น้องโยมน้องทาซานที่เอาผลไม้ขนมมาให้ด้วย
นี่ทาซาน
แต่ตันตัดผมใหม่แล้ว
เคทาซานมาขนมเร็วพี่นันซื้อให้ นี่นะบรรยากาศก็
วิวันนี้สนุกไหมน้องทาซานน้องโยม
นี่นะทุกคน พี่พี่ได้ให้ผลไม้ ฝากไว้กับน้องทาซานอย่างพี่ให้ให้ไปขึ้นได้ ให้ไปให้ท่านฤาษีไงพี่
พี่ยอม พี่ยอม
วันนี้ก็ได้ซื้อ ผลไม้แล้วก็ขนมมาให้ท่านฤาษีด้วยนะทุกคน
มาขึ้นมา
นี่นะ ทาซานก็
พี่ยอมต้องขึ้นมานะ
นี่นะ เดี๋ยวเอาถุงขนมขึ้นไปแล้วนะครับผม พี เอฟ ซี
เอาน้อง
ทาทานไม่ต้องขึ้นสูงมากเดี๋ยวตก
พี่โยมพี่โยม ยังไม่ได้ให้ท่านฤาษีก่อนเลยไปให้ท่านฤาษีก่อน ก็โซน ดู
Acak kita lihat dah guys, nak ke. Ya, tahu tu.
โอ้
Buta kali orang tak ada buku.
น้องทาทานเอาขนมขึ้นไปกินข้างบนนะทุกคน
ท่านท่านฤาษีบอกว่าพี่ยมกับว่าน้องทาซานนี่ดื้อมากเลย
พี่ยม
พี่โยม พี่โยมไม่ขึ้นไปหาทาทานเหรอ
Belah sawah dah buta.
ห้องจริงอยู่
คือแบบทุกคนดู
พี่ยมให้ท่านฤาษีด้วย พี่ยม
อาชินี
น้องพี่ พี่ พี่ยมก้าวขึ้นไปให้ท่านฤาษีดิ
ที่นี่คืออันนี้เลยอยู่นี่ตาคือนี่คืออันนี้เนี่ย
โหพี่ยมนี่ดื้อจริงนะ
ก็อยู่บ่
พี่ยมพี่ยมหมดกิน
นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ด้วยพี่ยมอ๋อขึ้นไปให้ทีละอันเหรอ โอ้โหพี่ยมกับน้องทาซานนี่ดื้อจริงตรงนั้น
ดื้อดิ ดู พี่ยมก็กิน กินส้มเสร็จแล้วเราก็ค่อยค่อยเอาไปให้ขึ้น ค่อยเอาไปให้ท่านฤาษีนะผมก็งงมากเลย
บ้านน้องมีบ่
โอ้โห มีมีกินมีเบิร์นด้วย
มีการหยิบหยิบสามเลยนะทุกคนดูขนาดเอาส้มขึ้นไปให้ไปให้ท่านฤาษี พี่ยมยังแบบ
เอออือ
ยังเอามาอีกลูกหนึ่งอ่ะ
เออนี่ท่านท่านฤาษีเขาให้เรานั้น
ไป
เขาน่าจะเสกมาละ
เอ๊
เอาก็นั่นนี่เดี๋ยวกันนี่ นอกก็
นั้น
ย่อเยอะ
ให้คนนี้
เขาบอกให้มารอนี่
ผมครับท่านฤาษี
บัตรมีบ่
น้องนันดูน้องทาซานนู่น
โอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมซูมซูมให้นะ คือแบบขึ้นไปกินอะไรข้างบน ข้างบนนู้นทาทาน ดูทุกคนต้องทาทานแบบ นี่นะ แบบผมซื้อขนมมาให้นะแบบขึ้นไปกินกันข้างบนเลยกินเลยกินเลยกินเลย
ถือให้ถือให้กินเลย โอ้โห ดื้อจริง
ได้
Mati ke tak buta kian ni.
ขนาดนั้น เมื่อท่านฤาษีเขายังบอกว่าไม่ไหวอ่ะ
ขนาดท่านฤาษีบอกไม่ไหวนะครับผมทุกคน คือแบบขึ้นไปกินของสูงมากเลยผมบอกตรงๆ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้ตรงนี้นะ
คือแบบท่านฤาษีต้องยอมแพ้ทุกคนดู
พวกหนูก็จะได้ลงมากิน
ทาทานก็พี่โยมแบบตนมากเลยขึ้นไปกินของบนหัวท่านน่ะ ผมยังไม่กล้าเลยนะทุกคน
Lata.
เดี๋ยว จะนั่งคุยตรงนี้นะ
นี่นะพี่
Itu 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 itu.
เอ็นตึงเนี่ย
พี่ยมนี่ดื้อจริง
ดูทุกคน ทุกคนยังเห็นว่าน้องทาซานกินขนมยังไงนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมทุกคน คือแบบน้องทาซานนั่งกินอย่างชิวอะอีกอย่างก็สูงมากเลยดู
อย่าบอกอย่าบอกนะ พี่พี่ยมจะมาแย่งของท่านฤาษีแล้วอ่ะ น่ะอ้าว นี่นานดูดิ
คือแบบดูท่านฤาษียังไม่ได้กินผลไม้นะพี่ยมไปแย่งอีกแล้วอะ
สงสัยส้ม พี่ยมน่าจะชอบ พี่ยมมะม่วงก็มีน่ะ น่ะน่ะมะม่วงกับ กับ นะ ผลไม้อีกอันหนึ่งอ่ะ
คือแบบ คือ คือแบบพี่ยมอาบน้ำเลยนะทุกคนดู โหของจริงเลยพี่ยมเนี่ย
พี่ยมกำลังทำการตัวจริง
อืม
คือแบบผมต้องจับกล้องไว้ตลอดเวลานะ
เอออาจจะมือตีเขียดับบ่อยก็
แล้วบ่อยปะได้จะมาบ่อยปะ
ท่านฤาษีบอกว่าทาซานกับพี่ยมดื้อมากๆเลยท่านฤาษีแบบทนไม่ไหวนะบางทีบางทีก็ท่านฤาษีก็น่าจะทันโทษพวกน้องๆกันมากนะทุกคนผมว่า
น้องนันดูดูน้องทาซาน
ดูทุกคนดูดูน้องทาซานก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะทุกคนก็เริ่มโตขึ้นก็ เริ่มมีความรู้แล้วก็ฉลาดมากเลยนะผมทุกคนดู
น้อง
ฮะ
น้องทาซานนี่ยังรู้จักแบ่งท่านฤาษีนะ
แต่พี่ยมนี่
พี่ยมนี่รับหมดอ่ะ
พี่ยมแบบ ลงมานั่งกินในน้ำสบายๆนะทุกคนดู ดูทาซานแบบโอ้โหยังมีน้ำใจนะทุกคน
อืมอร่อย
ดูดู ดูพี่ยมดู
น้องท่านฤาษีแค่หัวไปหนึ่งที
รอรอ แล้วเราจะจอนี่แล้วนี่นี่โลกีบ่
อืมอยากกินแบบ
พี่ยมนี่ปีนี้ละขึ้นขึ้นลงลง คือว่ากลัวจะตก พี่พี่ยมนี่กินทุกอย่างอะอะไรที่ขวางหน้า
กินดิ พี่ยมมาเขากินแบบเยอะอยู่แล้ว
พี่ยม พี่ยมก็เดินให้ทานหน่อย
แต่สิ่งไม่ตาบ่ แต่สิ่งที่ไม่ตาบ่
พี่ยม เดินเพิ่งให้ทาน
เออ
ได้เลย
<laughs> เวลาตาตา
นั่นแต่
ท่านฤาษีไม่ชอบให้แบบเสียงดังใกล้ๆนะทุกคนท่านฤาษีก็เก่งหัวไปอีกหนึ่งทีนะ
ไม่ใช่ พี่ยมเป็นยังไงพี่ยมเอาเอาขนมของน้องทาซานไง
พี่ยมก็แบ่งน้องกินบ้างพี่ยม
เนี่ยน้องทาซานนี่ตรงนี้มีเต็มเลย
นั่นเลยออฟ ที่ที่นั่นกูออเด
เรียกกับบัดดี้
น้องตาเลยกี่
เป็นย้อนนึง
你这你这个吧，你这种可以吧？
งง
น้องทาซานดื้อจัด
นี่ที่กูออเด นะ
แบ่งกัน
ดอดอ
พี่ยมอย่ารังแกน้องดิ
แบ่งกัน
อืม
จะดีกันไหมเนี่ย
วัดดีอาบา อาฮาวิอยู่มุนเดพี
น้องนัทท่านฤาษีบอกว่าเออนี่นะ
เดี๋ยวเย็นนี้ท่านฤาษีจะทำโทษ
จะให้ตักน้ำ
ใช่ทุกคนเย็นนี้น้อง พี่ยมอาจจะโดนท่านฤาษีทำโทษนะ ท่านฤาษีบอก
ภาษาไม่เกี่ยว
จะจะใช้ตักน้ำไม่เข็ดเลย
ภาษาไม่เกี่ยว
สองคนนี้โตนจริงขนมนี่ เอามาตั้งเยอะตั้งแยะก็ยังแย่งกันอีก
ใช่แล้ว
还是找起来。给也吧。
ดู พี่ยมดื้อขนาดไหนอ่ะ ท่านฤาษีบอกให้แกให้ก็พี่ยมบอกให้แกเอง
给吧。那是你大吧？
ข้างนอกขนมไม่ได้ ข้างกัน
เนี่ยผลไม้เอาขึ้นไปให้ท่านฤาษีดิ
嗯，
การกินได้แต่ผลไม้
大吧。
ท่านไม่กินผลไม้
ข้างกิน
ท่านกินแต่แต่ตอนนี้ท่านยังไม่อยากกินไงท่านบอก
嗯。
พี่ยมหมดสุด
น่าจะหมดนะ
พี่ยม เอา
โดนจัดสองคนเนี้ย
พี่โยมระวังตกนะ
อย่าว่าแต่ท่านฤาษีเลยน้องนัน พี่วิวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแบบเนี้ย
ไม่ไหวเหมือนกันหรอกเธอแบบทนกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
ว้าว พี่ยม ขนม
我的咪。
พี่กินน้องน้อง น้องทาซานกินเลย
ผมก็หิวทุกคน เอาทาซานไปที่ยมดีกว่า ไม่เจ็บไหมทาซาน
กิน
คือแบบผมไปปล้นขนมน้องทาซานมาทุกหนึ่งนะทุกคน ไปแอบปล้นมาเลย
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพวกพี่ก็จะกลับแล้วล่ะ ถ้ารอบหน้าพวกพี่มาอยากได้อะไรไหมเนี่ย จะเอาอะไรเดี๋ยวรอบหน้าพี่มาพี่เอามาให้ เอาขนม เอามาม่าด้วย เอาไข่ด้วย อ้าวเอาข้าวด้วยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาทำให้นะเดี๋ยวพี่มาทำแกงให้นะ เอา
โอ้โหทาซานเอาเยอะเกินละ
อะไรอยู่นี่น้องทาซานกินอะไรอ่ะ ผักแล้วก็ผลไม้เหรอไปหาที่ไหนอ่ะ
你们这个的味道。
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไม่รบกวน ท่านฤาษีกับน้องทาซานละเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนาะ
ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าพี่ ตอนนี้งานพวกผมลาแล้วครับท่าน
พี่ว่า
แม่แม่
บ๊ายบายท่าน
พี่กลับแล้วนะ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะท่าน
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ พี่มาพี่เอา มาม่าข้าวปลาป่องมาให้
ก็ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผมก็ใครชอบดูคลิปของผม ก็ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามกันด้วยนะทุกคนก็รอติดตาม อี พี หน้านะว่าต่อไปว่าผมจะไป ที่ไหนกันต่อล่ะไปทุกคนจะเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีนะครับ